พบยาเสียสาวตัวใหม่
ค่ะ
ฟลูอัลปราโซแลมครั้งแรกในไทยนะฮะ ที่สำคัญคราวนี้เองเนี่ยมันอันตรายมันถึงขั้นเสียชีวิตเลยด้วยนายแพทย์ศุภกิจศิริลักษณ์นะครับอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์แถลงข่าวการพบวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตและก็ประสาทชนิดใหม่ฮะที่ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ที่
อืม
12 จังหวัดสงขลาได้รับของกลางที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องยึดมาครับลักษณะเป็นยาเม็ดกลมแบนสีส้มอ่อนด้านหนึ่งพิมพ์เลข5นะฮะอีกด้านหนึ่งพิมพ์สัญลักษณ์ตัวอักษรต่างประเทศบนแผงพิมพ์ชื่ออิริมิน5นะฮะซึ่งคาดว่าเป็นการผลิตและลักลอบนำเข้าจากต่างประเทศที่สำคัญคือยาชนิดนี้เมื่อถูกผสมในเครื่องดื่มจะสังเกตได้ยากมากๆนะฮะนำมาตรวจสอบทางเคมีเนี่ยพบว่าเป็นตัวยาชื่อฟลูอัลปราโซแลมจึงต้องเตือนประชาชนให้ระมัดระวังนะครับอย่าดื่มเครื่องดื่มจากคนที่ไม่รู้จักหรือว่าคนที่ไม่น่าไว้ใจเพราะอาจจะไม่ใช่แค่หลับนะครับอาจจะอันตรายต่อชีวิต ได้นะฮะก็ถือว่าแจ้งเตือนภัยกันนะครับ